วิดีโอนี้จะเป็นการ เทคนิคการค้นหาแปลงที่ดิน ซึ่งจะทำภรสสามไม่ได้นะครับ สาเหตุ ที่ทำให้ทำไม่ภรสสามไม่ได้ แล้วก็วิธีการแก้ไข นะ วิดีโอช่วงหลังๆผมจะทำแบบละเอียดสำหรับคนที่จะกลับไปทบทวนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น คนที่ผ่านการฝึกอบรมแล้ว แต่กลับไปแล้วอาจจะลืมนะลืมแน่นอนนะครับ ลืมแน่นอน นะเอาเรามาดูกันก่อนนะครับ เปิด LTAX เวอร์ชันสี่ขึ้นมานะ โอเค อันนี้อาจจะเป็นอันนี้เป็น เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด อยู่ ก่อนจะทำอะไรนะครับ สำรองข้อมูลก่อน โอเค ไปที่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แล้วไปที่พรสสาม อันนี้พรสสามสร้างมาแล้ว ขั้นตอนการจะมีทำตัวนี้นะครับ จะต้องทำก่อนที่มีการประเมินภาษี หรือจะทำพรสหนึ่งแล้วก็ประเมินภาษีหกเจ็ด ถ้าเราทำไปแล้ว เราทำไปแล้วนะครับ เราจะมากดสร้างตัวนี้ไม่ได้ นะ เราจะกดสร้างตัวนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก่อนที่จะมีการประเมินภาษีเท่านั้น หลังจากนั้นถ้ามีการแก้ไขหรืออะไรก็ตาม เราค่อยไป กดปรับปรุงทีละแปลง อันนี้จำไว้นะครับ โอเค และก็การจะทำพรสสามที่ถูกต้องนะครับ จะต้องมีครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเท่านั้น ถ้ามีครั้งที่สาม สี่ ห้า หก ในปีนั้นๆแปลว่าผิดนะครับ ข้อมูลจะซ้ำซ้อนแล้วก็เบิ้ลขึ้นมานะ โอเค ในกรณีนี้ก็คือเราจะมามาดูกันว่า ตอนทำไมถึงทำพรสสามไม่ได้ เอา เดี๋ยวผมลบก่อนนะ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลบทำให้ดูเลย ก่อนจะทำอะไรนะครับสำรองข้อมูลก่อน อย่าลืม เพราะว่าถ้ามาทำตามวิดีโอแล้วข้อมูลท่าน ผิด ประเมินไปแล้วอาจารย์แล้วก็มาสร้างพรสตามอาจารย์ อย่าครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราสร้างไปแล้วหนึ่งครั้งที่หนึ่ง อ่าเรามาดูผลลัพธ์ โอเค ได้ เก้าสิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มันมีแปลงไหนล่ะที่มันสร้างพรสสามไม่ได้ เราข้ามเลยได้ไหม ไม่ไม่เต็มร้อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ไม่ได้ อันนี้โจทย์นะ ถ้าแปลงไหนที่ทำพรสสามไม่ได้ ก็จะทำพรสหนึ่งไม่ได้ พอทำพรสหนึ่งไม่ได้ ก็จะประเมินภาษีไม่ได้ ข้อมูลก็จะผิด รายนั้นก็จะไม่ประเมินภาษีหรือแปลงนั้นก็จะประเมินภาษีไม่ได้ นะครับ อ่า ทีนี้เราหายังไง LTAX สามพัน ไม่น่าจะมีนะ ผมหาแล้วไม่มีครับ ผมก็เลย พัฒนาโปรแกรม ที่มาทำงานร่วมกับโปรแกรม LTAX สามพันเวอร์ชันสี่นะครับ ซึ่งเรียกว่าโปรแกรม LTaxPro อ่าเปิดขึ้นมาเลย Admin Admin แท็กนะครับ โอเคเข้าระบบไปเพื่อความรวดเร็วไปที่ทะเบียนทรัพย์สินแล้วก็แปลงที่ดินเลยค้นหาไปที่เมนู แล้วก็ค้นหาแปลงที่ดินที่จะทำภรสสามไม่ได้ ค้นหาเลย อ่ามีทั้งหมดอยู่สิบสองแปลงบางที่นี่อันนี้มีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลนี้มีความ ได้ทำการตรวจสอบอันนี้บางอันผมก็ไปทำให้มันมีปัญหาไว้อะนะเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ อ่าถ้ามันเยอะๆเนี่ยเราจะแก้ทีละอันก็ไม่ได้ หนึ่งละตอนนี้ค้นหาได้แล้ว ค้นหาได้แล้วทีนี้ก็ต้องมาเปิดทีละอันทีละอันทีละอัน นะในการแก้ทีนี้ผมจะแนะนำเลยว่าวิธีอ่าปัญหาที่จะทำให้จัดทำภรสสามไม่ได้เนี่ย มีอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือแปลงที่ดินนั้น ไม่ได้กำหนด รหัส ตำบล นะไม่ได้กำหนดรหัสตำบล สอง แปลงที่ดินนั้น ไม่ได้ระบุ ชื่อเจ้าของ คือมีการไปลบ ไปลบเจ้าของออกด้วยวิธีด้วยอะไรก็ตามอาจจะมีใครเผลอไปลบหรืออะไรก็ตามแล้วทำให้ ฐานข้อมูลแปลงที่ดินเนี่ย อ้างไม่ถึงอ้างไม่ได้ว่าเออใครเป็นเจ้าของฉะนั้นก็จะทำภรสสามไม่ได้ ข้อมูลก็จะหาย คือไปประเมินไม่ได้แหละแต่มีมีแปลงที่ดินอยู่แต่จะประเมินไม่ได้นะครับ อ่า แต่ไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่ที่ผมเห็นในท้องตลาดได้ช่วยท่านได้สาม แปลงที่ดินที่ไปกำหนดการใช้ประโยชน์เป็นประเป็นหลายประเภทโดยที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่บน การใช้ประโยชน์นั้น มีหลายที่หลายคนเข้าใจผิดแล้วก็คีย์มาผิด บันทึกข้อมูลผิด นะจดเลยนะฮะก็คือ เวลาลงการใช้ประโยชน์อย่าลงการใช้ประโยชน์หลายประเภทถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่บนแปลงที่ดินนั้น อ่าโอเคมาดูรายการแรก เราจะหายังไงล่ะไม่มี อ่า ตำบลล่ะนะครับ ผมก็มีมีเมนูเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเรามาเพิ่มดูก่อนเนาะ เมนูเพิ่มนะครับ ค้น ไม่มี ข้อมูลตำบลค้นหาเลย อ่ามีอยู่สามอัน เอาคลิก เปิดในมีเล็กน้อยนะ อ่าคือ ตำบลของเรา บันทึก ปรับพรส อีกครั้งหนึ่ง อ่าพอปรับแล้วนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เราทำ ครั้งหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูพรสอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวาเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะจะขึ้นหน้าที่สองขึ้นมาตอนนี้เมื่อกี้มีหน้าหนึ่งนะตอนนี้มีหน้าที่สองแล้วก็คือแปลงเมื่อกี้แหละที่การปรับปรุงฉะนั้น จะต้องมีการสร้างพรสสามหนึ่งครั้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวก่อนหลังจากนั้นถ้ามีแปลงไหนแก้ไขก็ค่อยกดปรับปรุง นะครับอืมโอเคนะ อ่าอันนี้ได้แล้ว สร้างได้แล้ว โอเค อ่ะค้นหาอีกยังไม่มีรหัสตำบลเหลือสองแปลง อ่ะถ้าสมมุติเปิดแปลงนี้ขึ้นมา ไหนมีรหัสตำบลเหมือนกันนะเรากดบันทึกเลยแล้วเรากดสร้างพลส กดสร้างพลส กดอีกก็ไม่ได้ มาดูตรง พลสสามครั้งที่สองเนี่ยก็ไม่มา ฉะนั้น ปึ๊บ ใส่ตำบลเข้าไป ปรับปรุง กดอีกครั้งหนึ่ง อ่า ไม่รู้ละกดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่าเห็นไหมฮะมีสองและสองแปลงแล้วนะครับ โอเคถ้าสมมุติเขามีเยอะๆล่ะเขามีเยอะๆล่ะสมมติมีเป็นพันเลยต้องมาคลิกทีละอันเหรออาจารย์อืม ก็ไม่ต้องนะครับเอาสมมติผมเปิดแปลงนี้ขึ้นมาไว้รอนะผมยังไม่กำหนดนะสมมติมันมีเยอะๆนะเผื่อว่ามีสามแปลงผมทำไปแล้วสอง วิธีการนะครับก็คือไปตัวนี้ฮะ ปรับแปลงที่ดินที่ไม่ระบุตำบลแบบอัตโนมัติ นะ เขาจะเอาอะไรมาใส่ ข้อมูลที่ที่เรากำหนดตัวนี้นะ อะไรข้อนี้นะ เนี่ย เรากำหนดเป็นตำบลอะไรนะครับโปรแกรมจะไปเอาตำบลเนี้ยมาเติมให้ อ่าลองดูเลยปรับอัตโนมัติซึ่ง ไอ้แปลงที่เป็นตัวอย่างเนาะไม่ได้โทษทีวันนี้เปิดอะไรไว้ต้องต้องปิดไว้นะฮะ อ่าแปลงตัวอย่างเนี้ยนะครับอันนี้สมมติมีอยู่อีกเป็นร้อยแปลงเลยแหละนะครับเราจะทำอัตโนมัติเลยไม่ใช่มานั่งคลิกทีละแปลงทีละแปลงเนาะอ้าวคลิกเลย ปรับปรุงเขาจะวิ่งหาแปลงไหนที่ที่ไม่ใส่รหัสตำบล เอากลับมาดูนะกด refresh นะครับ เห็นไหมฮะเขาจะเติมให้เลย อ่าเขาจะเติมให้อัตโนมัติเลยฉะนั้นเราไม่ต้องไปทำ หรือจะไปทำทีละแปลงก็ได้ ทำทีละแปลงก็ได้เอาบันทึก ปรับพรส กดครั้งหนึ่งปรับไหมนะเดี๋ยวมาดูจะขึ้นครั้งที่สามหรือเปล่า ครั้งที่สองจะต้องมีสามแปลงอ่ามาแล้วนะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการ ปรับปรุง โอเค อันนั้นคือ นั่นคือหนึ่งอันก็คือข้อมูลแปลงที่ดินไม่ได้ใส่รหัสตำบล มีไหม เยอะ รีบคีย์หรืออะไรต่างๆนานามีมีหลุดนะครับนั่นคือสาเหตุหนึ่ง โอเค จบไปแล้วนะ อ่าแล้วทีนี้เมื่อกี้มันมีสิบสองแปลงหรือเปล่าแล้วผมจะคลิกหาใหม่นะแปลงที่ดินที่สร้างบริษัทสามคลิกดูใหม่นะ ตอนนี้เหลือเก้าแปลงแล้วเพราะว่าสามแปลงเมื่อกี้จัดการไปแล้ว นะเห็นกันชัดๆเลยตรงนี้ไม่มีโปรแกรมไหนที่ช่วยท่านได้ มีโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียว โอเคต่อมาอ่า มาดูแปลงที่ สายที่สองเนาะไม่ได้กำหนดเจ้าของแปลงที่ ก็ค้นเลยนะครับเจ้าของแปลงที่ดินไม่ถูกต้อง อ่าจะมีอยู่สองลายนี่แหละนะครับสองลายนี่แหละนะ ซึ่งคลิกดูนะ เห็นไหมฮะอันนี้โดนลบไป บันทึกปรับพรสได้ไหม ค้างเลย เรียบร้อย ไปไม่เป็น โปรแกรมงงแล้วตอนนี้ไม่ได้ ปิด อ่าถ้าทำได้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ นะฮะไม่มาไม่ได้ ทีนี้เวลาอย่างเงี้ยก็วิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือมีแปลงที่ดินที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะโอนไปเก็บไว้ที่นายไม่ทราบไว้ก่อน ฉะนั้นในฐานข้อมูลเราจะสร้างชื่อคนหนึ่งก็คือไม่ทราบไม่ทราบไว้ชื่อไม่ทราบนามสกุลไม่ทราบไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ เอาเปิดขึ้นมาใหม่นะ โอเคมีนี้เนาะเปิดทั้งสองอันเลยนะครับ นะผมเปิดไปสองอันเลยนะเดี๋ยวจะได้เห็นเผื่อสมมติว่ามีหลายมันเยอะเยอะมากมีเป็นร้อยแปลงเราจะมานั่งทีละอันเสียเวลานะครับอ่าไปที่โปรแกรม แอล แท็ก สามพัน นะโปรแกรม แอล แท็ก สามพัน อ่าเปิดขึ้นมาใหม่สักอันหนึ่งนะครับผมนี่ผมเปิดตัวอย่างไว้สองอันเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดไปค้นหา เจ้าของทรัพย์สินหน่อยนิดนึง ค้นหาก่อนนะครับไม่ทราบ มีปัญหาหนึ่งของจัดเก็บก็คือไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มไปเพิ่มขึ้นมานะครับ สร้างข้อมูลใหม่นี่แหละกดสร้างคุณไม่ทราบขึ้นมา อันนี้วิดีโอเก่ามีอยู่แล้วนะ คุณไม่ทราบนะครับอืม นายไม่ทราบแล้วคุณไม่ทราบบันทึก โอเคเราจะปรับ เราไม่รู้แหละก็คือ อ่ะสองแปลงเนี้ย เรายังต้องไปค้นหาว่าเป็นของใครนะแต่ทีนี้มันเป็นข้อมูลที่ error เราจะเอาไปฝากไว้คุณไม่ทราบไว้ก่อนเป็นตะกร้าพิเศษ ปกติเราก็ต้องไปโอนกรรมสิทธิ์ใช่ไหมครับ เนาะเดี๋ยวผมโอนกรรมสิทธิ์อ่า จะได้สอนเพิ่มเติมเข้าไปเลย นะคลิกคุณไม่ทราบนะลงวันที่ อ่าค่อยมาโอนแล้วก็กดโอนกรรมสิทธิ์อันนี้คือโอนปกตินะ แต่ผมไม่ทำนะครับผมจะให้โปรแกรมทำให้เลย อ่านี้ทั้งสองแปลงนี้ยังเป็น อ่า ไม่มีเจ้าของจากนั้นปั๊บไปที่ ปรับข้อมูลแปลงที่ดินที่ไม่ระบุเจ้าของเป็นไม่ทราบแบบอัตโนมัติ ถ้าสองแปลงพอได้กดโอนกดโอนแต่ถ้ามันมีเป็นสิบยี่สิบแปลงเนี่ยมันจะเสียเวลาอ่ะผมคลิกเลยนะครับ อันนี้ดูกันชัดๆเลยนะ อ่าเรียบร้อย แปลงที่ดินที่ไม่มีเจ้าของเนี่ย ไม่มีแล้ว อ้าวกด refresh ดู แปลงไว้คุณไม่ทราบอ่าแปลงไว้ที่คุณไม่ทราบ อ่าบันทึกปรับพดสสามได้ไหม แล้วก็ปรับ โอเค มาดูพดสสามครับอ่าเดี๋ยว refresh ตัวนี้ก่อนอ่ามาสองแปลงเห็นไหมมาแล้วนะครับ แล้วก็พดสสามเนี่ยตรงครั้งที่สองจะต้องเพิ่ม อันนั้นเป็นแปลงที่สี่ อ่าโอเค อันนี้เรียบร้อย อ่าไหนที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วกดซ้ำได้นะกดปรับเขาก็ไม่เพิ่มเขาจะไปปรับปรุง อ่า โอเค อันไหนที่ทำเสร็จแล้วปิดไป อันนี้ล่ะนะครับ บันทึก กดปรับปรุง อ่ากด refresh ครั้งที่ห้า ครั้งที่สองจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแปลง นั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็ค่อยไปหาว่าไอ้แปลงนี้เป็นของใครไปสืบเนาะเราไปสืบอีกทีหนึ่งนะครับค่อยไปโอนกรรมสิทธิ์หาคนนั้นก็เพิ่มชื่อคนนั้นก็มาหรือว่าโอนไปหาใครก็ว่ากันไปรายละเอียดเพิ่มเติมจะอยู่ในการฝึกอบรม นะครับหรือตอนที่มีปัญหาท่านก็ไลน์มาถามผมได้ ถ้าคนถามมาเยอะหรือมีประเด็นปัญหาหรือว่าเป็นสำคัญเนี่ยผมก็จะอัดวิดีโอให้ คำถามก็คือคนที่ท่านไปเรียนด้วยเนี่ย จะวิทยากรทีมไหนก็ตามเขามีวิดีโออย่างนี้ไหม มีเครื่องมือตัวนี้ช่วยไหม หรือว่าเอาแล้วแต่ยถากรรม ดูก่อนว่าวิทยากรที่ที่อบรมท่าน เขาก็ต่างจากท่านนิดนึง นะครับ เออ ก็สำคัญก็คือเลือก แต่ของผมก็คืออบรมที่ขอนแก่นอย่างเดียวเนาะ ก็ ถ้ามีจังหวะโอกาสก็มาเจอกันนะครับจะได้เครื่องมือดีๆตัวนี้ไปใช้ นั่นคือสาเหตุที่สอง วิดีโอนี้จะยาวแต่ก็จะละเอียดนะครับ อ่า อีกอันนึงอ่าเรามาดูเลยลดหรือยังนะครับอ่าเมื่อกี้เหลือเก้าเนาะ โอ้โทษโทษทีผิดอันนะครับไม่ อ่ากำหนดรหัสพลสามไม่ได้ จะทำพลสามไม่ได้ อืม อ่าโอเค อ่า ก็จะเหลืออยู่เก้าแปลงนะครับอันนี้เป็นเก้าแปลงซึ่งอีกเป็นสาเหตุสุดท้ายที่ผมเจอนะอาจจะมีสาเหตุอื่นแต่ว่ามีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือ แปลงที่ดินที่ ไปกำหนดเป็น หลายประเภทการใช้อยู่หลายประเภท แล้วไม่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ อันนี้ห้ามทำนะครับเห็นไหมสิ่งปลูกสร้างไม่มีห้ามทำนะ เราจะกดปรับปรุงสร้างพทศสามไม่ได้ โปรแกรมไม่ยอมรับเห็นไหมฮะจะปรับปรับปรุงเรียบร้อยอันนี้ไม่ใช่ ถ้าปรับปรับปรุงตรงนี้อันนี้แปลว่าสร้างกดอีกครั้งหนึ่งเขาจะต้องขึ้นว่าจะแก้ไขไหมอันนี้แปลว่าไม่ได้ มีเยอะอ่าอันนี้กรณีเนี้ยเราจะต้องแก้เป็นไงสมมติเราแก้ไปเป็น อื่นๆเนาะอื่นๆ บันทึกไหนก็ดูนะ มันจะกดปรับปรับปรุงเรียบร้อยแล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันจะแก้ไขครับอันนี้คือได้ และในภอ ทอ สาม ครั้งที่หนึ่ง กดกดครั้งที่สองไม่ต้องกด refresh เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมทอคอเมื่อกี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว อ่า โอเค โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ นะปรับเป็นอื่นๆเนาะ ค้นหาอีกทีนึง เหลือแปดแปลงแล้วโอ้โหมันจะต้องมานั่งทำนี้ทุกอันเลยเหรออาจารย์อ่านี่แหละประเด็น ไม่ได้ วิธีการนะครับเราก็จะมี auto เหมือนกัน อันไหนที่หลายประเภทเนี่ยขออนุญาตปรับเป็นอื่นๆไว้รอ ทั้งหมดเลยนะ อ่าทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อให้มันทำได้นะครับก็จะมี คือโปรแกรมตัวนี้ <coughs> โทษที พัฒนาเพื่อ เพื่อให้มาใช้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอาจารย์ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมนะครับ อ่า ผมก็สามารถเพิ่มคือโปรแกรมนี้ผมพัฒนาเพื่อมาใช้เองตอนที่ไปรับงานนะครับในการตรวจสอบข้อมูล หรือว่ามีคนให้โอนปีภาษีผู้เข้าอบรมเอาข้อมูลมาโอ้โหเละมากเลยผมต้องก็คือผมต้องมาเขียนพัฒนาเพื่อมาปรับข้อมูลให้มัน ให้มันถูกต้องเพื่อไปใช้งานต่อได้ นะครับข้อมูลแต่ละอันเนี่ยก็คือบางคนก็คือหลายคนคีย์ บางคนก็คีย์ด้วยความไม่เข้าใจหรือบริษัทรับงานเอาโปรแกรมอะไรแปลกๆมารันแล้วมันก็เลยไม่ได้พวกนี้นะครับอ่าโอเคผ่านไป เราจะปรับทีเดียวเลยเนาะ ดูนะผมจะเปิดไว้สัก เอาสามแปลงนะ ผมจะเปิดไว้สามแปลงเลยนะตอนนี้เป็น ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์หลายประเภทเราต้องไปนั่งคลิกทีละอันๆใช่ไหมอ่าไม่ตองอ่าเลือกทุกรายการนะครับแล้วก็กดเลือกประเภทและใช้ประโยชน์ที่ดินหลายประเภทกรณีที่ เป็นอื่นๆนะครับกรณีที่สร้าง ไม่มีบนแปลงที่ดินนั้นนะครับคลิกเลย อ่า มาแล้วเรากด กด refresh ดู นะครับอื่นๆ อื่นๆ อ่าเห็นไหมฮะ อื่นๆนะครับตัวเรียบร้อย พอปรับอื่นๆแล้วเราต้องไปกดปรับทีละอันนะเนาะมันก็จะเสียเวลาดังนั้นเราไม่ต้องแล้วนะครับ ค้นหาเลยมีแปลงที่ดินที่ โอเคไม่เป็นไรนะเราไปที่ พลสามใหม่เลยนะครับ อ่าลบ ลบ แก้ปัญหาหมดแล้วนะ เราก็จะกดสร้างใหม่ อันนี้ทำตอนที่ ก่อนจะมีการประเมินภาษีช่วง เ เดือนธันวาคม การแก้ไขภ.ด.สสาม นะครับ อันนี้ก็คือผมทำเพื่อเป็นการ ให้เห็นเนาะไม่ใช่ว่าลบแล้วสร้างใหม่ได้นะครับมันมันมันอันตรายอยู่นะ โอเค เห็นไหมครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถในการนำไปประเมินภาษีต่อได้ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือกรณีที่ ในฐานข้อมูลของท่านภ.ด.สสามสร้างได้ไม่ครบมีอยู่สามสาเหตุเนาะสาเหตุที่หนึ่งก็คือ ไม่ระบุตำบลของแปลงที่ดินมีเยอะสอง ไม่ระบุเจ้าของแปลงที่ดินซึ่งมีการเผลอไปลบนะข้อมูลของเจ้าของกรรมสิทธิ์ นะครับสามก็คือมีการใช้ประโยชน์ลงการใช้ประโยชน์ที่ดินของแปลงที่ดิน เป็นหลายประเภทโดยที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างบนแปลงที่ดินนั้นนะครับ บนการใช้ประโยชน์นั้นก็จะทำให้ไม่สามารถ จัดทำภ.ด.สสามได้เพราะจะทำภ.ด.สสามไม่ได้ก็จะไปประเมินภาษีไม่ได้ข้อมูลก็จะไม่ถูกต้อง นะครับโอเค อยากได้โปรแกรมไปช่วยใช้งานอย่างนี้ทำอย่างไร อ่าอยากได้โปรแกรมแบบนี้ก็คือหนึ่งมีสองช่องทาง ก็คือ เข้าฝึกอบรม นะครับตามกำหนดการเวลา ตามนี้นะฮะ ใน ดับเบิลยู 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 อาจารย์วิพงศ์ ดอท คอม นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ข้างล่างนี้ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สอง นะ ถ้าไม่เข้าฝึกอบรม onsite ก็คือจัดผมจัดนี้คือผมสะดวกที่ขอนแก่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าไม่นั้นก็คือต้องมีการฝึกอบรม ส่วนตัว ออนไลน์ ค่าลงทะเบียนเท่ากัน จะได้โปรแกรม และวิดีโอไปช่วยในการทำงานผมจะตรวจสอบข้อมูลอะไรให้ทั้งหมดนะครับ นะ จะต้องมีการ ดูข้อมูลแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลให้ สนใจก็ทักมาได้ นะครับสำหรับใครที่ไปรับงานแล้วเจอปัญหาพวกนี้แล้วแก้ปัญหาให้ไม่ได้ก็ยินดีเป็นที่ปรึกษา นะครับสำหรับทีมงานที่ไปรับงาน นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ทุกท่านก็จะออกสำรวจอะไรก็เก่งกันหมดแหละนะครับแต่พอไปส่งงานเรื่องฐานข้อมูลข้อมูลดีมากเลยออกสำรวจดีมากเลยแต่ว่าเวลาเอามาใช้มันใช้ลำบาก นะครับโอเครายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปเจอกันในวันฝึกอบรม สำหรับวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ